สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่เนาะ อ่ามาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel เช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มีแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมมาแบ่งปันนะคะ อ่าของวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนาะ อ่าก่อนไปรับชมเราก็จะมาดูผลสรุปของวันที่ สิบห้า กันก่อนนะคะ วันที่ สิบห้า น้อยเฉพาะกิจออก สองศูนย์เก้า ล่าง เก้าหก นะคะ อ่า ศูนย์เก้า นะคะ แอดก็หลุดไปเนาะ แต่ว่าตัวเด่นมานะคะ เก้าบนเก้าล่างเลยเนาะ พี่น้องจ๋าตัวเจาะหลุดไปเนาะ พิเศษนะคะ หกศูนย์ศูนย์ ล่าง แปดศูนย์ นะคะ อันนี้ก็หลุดไปเช่นกันนะคะ น้อยปกตินะคะ สองเก้าหก นะคะ วันนี้เก้ามาเยอะเลยนะคะ พี่น้องจ๋า เก้ามาสี่แล้วนะคะ อ่า แล้วก็ล่าง เจ็ดเก้า นะคะ ก็แอดก็หลุดไปนะคะ พี่น้องจ๋า ส่วน วี ไอ พี นะคะ สองสามสาม อ่า สามสาม มานะคะ พี่น้องจ๋า ส่วนล่าง แปดห้า เนาะ แอดก็มีแค่ แปดสาม เนาะ มาคู่เดียวนะคะ วันนี้ สามสาม ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี ด้วยเนาะนะคะ อ่า ตามต่อกันของวันที่ สิบหก นะคะ แนวทางเนาะ พี่น้องจ๋ามีเข้ามีหลุดนะคะ ปะปนกันไป อ่า ก่อนไปรับชมเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อ่ะ ก่อนอื่นเรามาดูตารางกำลังวันตัวเด่นเนาะ ตัวเด่นของวันที่ สิบหก นะคะ ตัวเด่นก็จะมี สี่ นะคะ เจ็ด หก แล้วก็ สอง นะคะ อ่า ถ้าใครอยากนำไปวิ่งไปรูดก็ได้นะคะ พี่น้องจ๋า แล้วก็จับคู่ในนี้เนาะ สำหรับตัวเด่นนะคะ อ่า ตัวที่เอสจับคู่มาก็จะมี เจ็ดสอง สี่เจ็ด อันนี้ในตารางเราก็มีนะคะ สี่เก้า สี่หก ในตารางมีนะคะ พี่น้องจ๋า เจ็ดเก้า เก้าหนึ่ง นะคะ เก้าหนึ่ง อย่าลืมกลับหัวเป็น หกหนึ่ง ด้วยเด้อ อ่า เก้ากับหก ตัวเดียวกันนะคะ สามเก้า นะคะ สองสี่ ตารางเราก็มีนะคะ พี่น้องจ๋า แล้วก็ ห้าหก เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูชุดกันนะคะ อ่า สำหรับพี่ๆ เอฟ ซี ที่มาใหม่เนาะ ใครที่ยังไม่กดกระดิ่งนะคะ กดแจ้งเตือนไว้เนาะ พี่น้องจ๋าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ อ่าส่วนชุดกันนะคะ ชุดกันก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สอง แปด สาม แล้วก็มีกันเบิ้ลนะคะ วันนี้กันเบิ้ลสี่อ่ากันเบิ้ลสี่ สี่กับ เจ็ด เจ็ดนะคะ กันเบิ้ลไปสองคู่เนาะอ่ารวมรวมทั้งสี่นอยนะคะ พี่น้องจ๋าตั้งแต่นอย วี ไอ พี ถึงนอยเฉพาะกิจเนาะอาจจะหลายตัวหน่อยนะคะ อ่ามาดูตัวที่แอดชอบเนาะ ตัวที่แอดชอบก็คือเจ็ดสองนะคะ สี่เก้าอย่าลืมเด้อนี่หกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะอย่าลืมกลับหัวด้วยนะคะถ้ามีตัวที่ชอบเนาะอ่าทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ เก้าหนึ่งนะคะ ห้าหก สองสี่นะคะ อ่าส่วนชุดกันนะคะพี่น้องจ๋า ชุดกันสามสองนะคะหนึ่งสอง อ่าส่วนกันเบิ้ลแอดชอบสี่สี่นะคะถ้าชื่นชอบก็ จดไว้แคปไว้เพื่อไปเป็นแนวทางนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้องจ๋านำไปพิจารณาดูก่อนนะคะถ้าชอบก็ค่อยตามเนาะถ้ามีตัวที่ชอบก็ อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ สุดท้ายนี้นะคะแอดก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะมีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะ เงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ